วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนคำศัพท์กันนิดหน่อยนะคะสำหรับ อาร์ ไอ เนาะ อันแรกเลยนะคะ der Name อย่างเช่นตัวอย่างนะคะ พอเป็น plural เราก็ทำเป็นเติม n ต่อท้ายนะคะ เป็น die Namen. Schreiben Sie den bestimmten Artikel und den Plural. ตรงนี้นะคะก็ให้เราเนี่ยใส่คำนำหน้านามลงไปนะคะ แล้วก็ให้เขียน plural ไปด้วยนะคะทำเป็นพหูพจน์เนาะคำที่หนึ่งนะคะ Name แปลว่าชื่อนะคะ ก็เป็นคำนามเพศชายเนาะกลายเป็น der Name plural ก็กลายเป็น die Namen die Namen เติม n ต่อท้ายนะคะ ส่วนคำที่สองนะคะ Straße Straße แปลว่าถนน เป็นคำนามเพศหญิงนะคะ die Straße die Straße plural ก็เติม n ต่อท้ายเลย กลายเป็น die Straßen die Straßen คำศัพท์ที่สามนะคะ Stadt Stadt แปลว่าเมือง เป็นคำนามเพศหญิงนะคะ die Stadt die Stadt แปลว่าเมืองนะคะ พอเป็น plural นะคะ ตรงนี้มันเป็น r เราก็ต้องใส่อุมเลาลงไปนะคะ กลายเป็น die Städte die Städte แปลว่าหลาย ๆ เมืองนะคะ เมืองเดียวคือ die Stadt die Stadt หลาย ๆ เมืองนะคะ ก็จะเป็น die Städte die Städte ประเทศค่ะ Land แปลว่าประเทศ เป็นคำนามเพศกลางนะคะ das Land das Land พอทำเป็น plural หลาย ๆ เมืองหลาย ๆ ประเทศหน่อย ก็จะกลายเป็น die Länder die Länder das Land die Länder das Land die Länder ต่อไปนะคะ อีเมล ก็เป็นอีเมลนะคะ เป็นคำนามเพศหญิงเนาะ die E-Mail plural ก็จะกลายเป็น die E-Mails คำศัพท์ต่อไปนะคะ Telefonnummer Telefonnummer ก็แปลว่าหมายเลขโทรศัพท์ Nummer นะคะ ลงท้ายด้วย Nummer มันจะเป็น die Nummer เป็นคำนามเพศหญิงนะคะ ดังนั้น หมายเลขโทรศัพท์นะคะ ก็เลยจะกลายเป็น die Telefonnummer plural ก็จะกลายเป็น die Telefonnummern die Telefonnummer die Telefonnummern แปลว่าหมายเลขโทรศัพท์ plural ก็เติม n ต่อท้ายได้เลยนะคะ จาก Telefonnummer กลายเป็น Telefonnummern ข้อที่ เจ็ด นะคะ Student Student เป็นแปลว่านักศึกษานะคะ นักศึกษาในมหาลัยนะคะ เขาก็จะเป็นคำนามเพศชายนะคะ der Student der Student พอทำเป็น plural นะคะ ก็จะได้เป็น die Studenten die Studenten der Student die Studenten ข้อที่ แปด นะคะ Studentin เป็นคำนามเพศหญิงนะคะ แปลว่านักศึกษามหาลัยที่เป็นผู้หญิง Die Studentin พอทำเป็น plural นะคะ ก็กลายเป็น Studentinnen die Studentin die Studentinnen die Studentin die Studentinnen ข้อสังเกตนะคะคำนามเนี่ยในภาษาเยอรมันเนี่ยจะเขียนใหญ่เสมอเลยนะคะ จะเขียนขึ้นต้นด้วยตัวพิมพ์ใหญ่เสมอเลย